Smak, du må legge med fi- fiskesaus eller hoisinsaus.
ค่ะ Ja ja
Og så er det mer smak.
ค่ะ วันนี้มาร้านไซง่อนพาเลทอีกวันหนึ่งนะคะ มาชิมต้นตำรับเฝอของเวียดนามค่ะ นี่ต้นตำรับเลย มีกุ้ง มีเนื้อ เนื้อคล้ายๆเป็นเนื้อตุ๋นบ้านเราอะค่ะ กินเฝอต้องมีผักค่ะ มีผัก ผัก แล้วก็ซอส special ของเขา มีผัก มีมะนาว มีน้ำปลาพริก ผักเยอะเลยค่ะ ชามใหญ่ค่ะ
Sweet.
ดูดูกิฮาซัโมอิกิพุสุเกะนี่ค่ะ เฝอต้นตำรับจากเวียดนามเขาทำให้กิน ชิมแล้วก็ออกรสเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเราค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวชิมกัน Ladda pa tour สวัสดีค่ะ
En en halvliter.
เดี๋ยวเราจะคุยกับเจ้าของร้านนิดนึงนะคะ
Og så hvilken whisky?
ว่าเขาใช้เวลาในการทำเฝอนานแค่ไหน ในการต้มเนื้อให้เปื่อยของเขานะคะ
Nå er det annet. Nå er det bare det, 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 jeg hører henne bare to femti.
Ja, må to femti nok. Jeg skal spørre deg hvor lenge, hvor lenge, hvor lenge du koker beefให้ ferdig?
I går med whisky også.
Hallo, hvor lenge cook beef?
Hæ?
Hvor lenge cook beef for lage pho?
Cirka to timer.
To timer.
Ja, må krapp, må koke
Ja, ja.
Ja, ku, ja.
อยากดูค่ะเขาบอกว่าใช้เวลา
Og så de, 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 det det blir krapp, og så det, det blir krapp sammen og kan
สองชั่วโมงใน การตุ๋นค่ะ ถึงก็อ่า แล้วก็นิ่มดีถึงนิ่มก็เปื่อยอยู่ค่ะ
Og det blir
ไม่เหม็นคาวด้วย
Ja.
นะคะนี่ก็จากร้านเขาทำพิเศษเพื่อให้เราโดยเฉพาะ โอเคค่ะ ร้านอยู่ใกล้บ้านค่ะ แกถึงมาทุกวันเดินสามนาที นี่ข้างนอกนี่สำหรับคนนั่งดื่มเบียร์ดูดบุหรี่แล้วก็คุยกันค่ะ ร้านเวียดนามค่ะ เขาไม่ได้ขายเฉพาะเอ่อเฝอหรือว่าคล้ายๆอาหารไทยอย่างเดียวเขาก็ขายอาหารฝรั่งด้วยนะคะ ก็มีอยู่ด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่นี่ทางที่จะเดินไปบ้าน อึ๊บ แต่เราก็ถ่ายลูกค้า ลูกค้าเขามีทุกวันแหละค่ะ มันอยู่ได้ เดิมร้านอยู่เบวิกค่ะ เขาก็จะขนมาแบบ ขนมาแบบยกมาเป็นหลังเลยค่ะ บ้านหลังนี้แต่ก่อนอยู่เบวิก แล้วเขาก็จะมาขนมาแบบเป็นหลังๆเลยเขายกมาเป็นหลังเลย โดยการยกเป็นชิ้นส่วนมาทั้งหลังเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ลูกค้าประจำส่วนมากอยู่บ้านเนี้ย ส่วนมากอยู่ออกมาจากบ้านใกล้ๆแถวนี้ทั้งนั้นเลย นี่เขาจะยกมาทั้งหลังเลย โอเคค่ะ Ladda pa tour วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ